เบื้องหลังภาพสวยก็ต้องมาจากมุมมองและมุมกล้อง ครั้งนี้ผ้าป่านสิริมาชัยปรีชาวิทย์ต้องเลือกมุมหลังพุ่มไม้ และรอเวลากว่า 20 นาที เพื่อเก็บภาพคนที่ผ่านเข้าเฟรมรับกับเงาเรือนไม้เก่า ได้ภาพมุมเก๋เล่าเรื่องชุมชนเจริญกรุง 3 ปีแล้วที่ภาพถ่ายขาวดำเล่นกับเส้นเหลี่ยมมุมและแสงเงา เป็นแนวทางที่ชื่นชอบ ยิ่งเป็นสตรีทโฟโต้ให้ภาพแนวเคร่งขรึม ขัดกับภาพจำสาวแก่นอดีตพิธีกรรายการวัยรุ่น ยิ่งทำให้ผ้าป่านเป็นที่จับตา กำลังเตรียมนิทรรศการเดี่ยวครั้งที่ 2 กับภาพบันทึกเนปาลก่อนภัยพิบัติ นี่คือภาพลักษณ์ใหม่บนเส้นทางหลังเลนส์
มันมีความเซอร์ไพรส์เสมอที่เรารู้สึกว่าแบบ เนี่ยคือสิ่งที่ street ให้เราคิดหวังว่าเป็นแบบเนี้ยว่ามันน่าจะได้ภาพแบบนี้สนุกแบบนี้แต่สิ่งที่ street ให้มันคืออะไรที่แบบว้าว เราได้อันนี้อ่ะเราเริ่มอยากถ่ายภาพจากการที่เราดูด้วยซ้ำคือเหมือนเราดู photobook เราดูภาพถ่ายเยอะมากแล้วพอดูเยอะๆปุ๊บมันแบบ มันเจ๋งอ่ะมันทึ่งแล้วมันอยากทำบ้าง เราคิดว่าการถ่ายภาพตอนนี้มันเป็นสื่อที่เข้ากับช่วงวัยนี้ของเราที่เราอยากจะสื่อสารบางอย่างออกไปและเหมือนการถ่ายภาพมันถ่ายทอดตรงนั้นได้
สำหรับผ้าป่านสิริมากล้องเล็กหรือว่ากล้องใหญ่นั้นไม่สำคัญนะคะ เธอใช้แบบ mirrorless มาตั้งแต่เริ่มค่ะ ก็มองว่าเบาแล้วก็สามารถพกพาไปไหนได้สะดวก ถ่ายด้วยมือขวามือเดียวก็ยังได้นะคะสำคัญกว่าคือเรื่องของมุมมองและความเหมาะสมกับตัวช่างภาพค่ะ
เปิดตัวเป็นช่างภาพเมื่อปี 2013 เมื่อได้แสดงผลงานเดี่ยว ใช้ภาพถ่ายเล่าเรื่องการเดินทางในนิวยอร์ก แม้เป็นรุ่นน้องในสายงานถ่ายภาพ หากที่ผ่านมาผ้าป่านเปิดรับทุกโอกาสแสดงผลงาน แม้ในร้านอาหารหรือช่วยการกุศล พิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือ หวังให้คนมองข้ามชื่อเสียงอดีตคนหน้ากล้อง
มันก็ทำให้ได้รับความสนใจแต่มันก็มีความกดดันและสิ่งที่ต้องพิสูจน์สุดแล้วเราต้องแสดงงาน เราต้องแบบ ส่งงานออกไปให้คนได้เห็นแล้วพอคนได้เห็นคนจะบอกได้เองอะค่ะว่าอ๋อคนนี้หรอเพราะเป็นดาราไงงานก็เลยดังหรือคนนี้หรอเฮ้ยงานเขาดีอันนี้มันก็เลยขึ้นอยู่แต่มุมมองของแต่ละคนเราไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่เราทำได้คือทำงานเราให้ดีที่สุดในแบบของเราอะไรเงี้ย
พื้นฐานศิลปะที่ติดตัวตั้งแต่เรียนจบภาพยนตร์ ผ้าป่านยังประยุกต์ใช้กับงานหลายด้าน ทั้งเป็น gallery director ของ The Jam Factory ควบตำแหน่งบรรณาธิการนิตยสารด้านการออกแบบ ใช้ประสบการณ์พิธีกรออกสัมภาษณ์ศิลปินด้วยตัวเอง และภาพถ่ายบางส่วนยังประกอบในเล่ม เป็นเส้นทางสายใหม่ในวัยที่โตขึ้นของผ้าป่านสิริมา กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน